อีกห้าร้อยเมตรเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาอะไรล่ะเขาให้ไปเลี้ยวซ้ายมึงเห็นไป้ายไหมนะ่โอ้มีเชื่อใครดีเนี่ยเชื่อป้ายหรือเชื่อสี่บอกให้เลี้ยวทําไมไม่เลี้ยวโอ้ก็ป้ายมันบอกไปอีกทางนึ่งง้กูเลี้ยวขวาป้ายบอกเลี้ยวซ้ายอะไรของมึงน,นี่สิมึงเถียงกูทําไมมึงรู้ทางหรอกูรู้มึงเป็นคนบอกทางแต่มึงจะมาให้กูเลี้ยวได้ไงล่ะ ไปซ้ายสิรีมึงทำอะไรเนี่ยแล้วมึงบอกกูเลี้ยวขวาอะไรของมึงเนี่ยสิรีถ้ามึงรู้มึงมาถามทางกูทำไมเอา้าไอ้อะไรมาด่าก,กูเนี่ยป้าวะเนี่ยมันเป็นระบบดิจิตอลไม่ใช่เหรอ AI ไม่ใช่หรือมึงมาด่าก,กูได้ไงเนี่ยสิรีก็มีหัวใจมึงโอ้ย<ด>ิรตายสิน้าล่ะเขาถึงไปฟ้องสิรีกันเป็นอย่างี้ดีเองเป็นไรแล้ววะพูดดีๆนะบักครูผียัง